มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว รถงามๆมาอีกคันหนึ่งแล้วครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ดี ที ครับอ่า เช็คสภาพพร้อมใช้เก็บสีใหม่รอบคันครับสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบสี่สิบแรงม้าครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังทดสอบโดยพี่นาทีครับใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางหลังนะครับ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับอ่ายางสวยทั้งสี่เส้นนะครับ เป็นยางเดิมสภาพประมาณยางหลังประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหน้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ รุ่นนี้เป็นสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เฟืองท้ายไม่หอนไม่ลั่นนะครับ ชัดเจนนะครับ เครื่องเปิดให้ดูแล้วนะครับอ่ะขอดูระบบ four wheel หน่อยลูกไป ตัวนี้เป็นสองเพลานะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นที่นิยมใช้อีกหนึ่งรุ่นอ่ะปล่อยอีกเทียนึงลูกปล่อยคลัตช์อีกเทียนึง อ่าอันนี้คือ four wheel ครับอ่าให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ เราเอามือมาหมุนล้อข้างนี้ครับนี่ นี่ครับกลไกของ four wheel นะครับ จะทำงานสลับกันนะครับอ่ามาดูท้ายครับสวยๆก็ค่อยแพนไปครับ ตัวนี้มากับผานพวนนะครับสองสี่หกหกใบนะครับยี่สิบสองนิ้วนะครับ ท้ายสวยครับเพลาเต็มๆนะครับ ท้ายสวยเพลาเต็มๆราคาค่าตัวเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ พร้อมจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กม เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ หรือฝั่งสปปลาวนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ทีนึงลูกเพื่อความมั่นใจของลูกค้าชัดเจน อ่ะนี่ครับติดง่ายไป สนใจลองมาดูรถได้นะครับ มาทดลองขับดูได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เรามีทั้งรถไถรถเกี่ยวนะครับ มากกว่า สี่สิบ คันนะครับ และอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่น้อยกว่า สองร้อย รายการครับ ที่ร้านของเราติดต่อสอบถามมานะครับณัฐแทรกเตอร์ครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ